เสร็จกันไปแล้วค่ะ อาบน้ำทั้งหมด 7 ตัวนะคะสภาพคนรับใช้คนหนึ่ง ขนเข้าปากอ่ะ ไปทัวร์ห้องต่อไป วันนี้เราก็มีภารกิจอาบน้ำน้องหมาทั้งหมด 7 ตัว 7 ตัวนะคะ ซึ่งดิฉันอาบคนเดียวค่ะ ตื้นตันมาก อันดับแรกก็ต้องโดบก่อน ชาเขียวปั่น ไป สภาพของเราในคลิปนี้ก็คือสภาพการทำงานจริงๆนะคะ เสร็จกันไปแล้วค่ะ อาบน้ำทั้งหมด 7 ตัวนะคะสภาพคนรับใช้คนหนึ่ง ด้วยความที่วันนี้เนี่ย <laughs> หัวจะบานหน่อยนะ ช่างไม่อยู่แล้วก็ไม่มีใครช่วยเราเลย โอเค เดี๋ยวจะพาทัวร์กันว่าวันนี้อาบน้ำตัวไหนบ้าง เอ้ยนี่นะคะ ตัวสุดท้ายของเราก็คือนี่น้องขันเงิน แต่ว่าตอนอาบเนี่ยจะบอกว่าแบตหมดก็เลยไม่ได้ถ่ายไว้ แต่จริงๆนี่อาบแล้วนะคะ นี่เลยจ้าพี่มา เวลาเราเหนื่อยๆเราก็จะมาฟัดกับหมาแบบนี้นะคะ เหมือนเป็นโรคจิต มันเป็นความสุขทางใจอย่างหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นนะคะ นะ ลูกค้าจะต้องมาฝากคนเยอะๆนะคะ บำบัดช่วยบำบัดใช้น้องหมาบำบัดจิตใจแล้วให้พี่เมย์พักผ่อนก่อน ขนเข้าปาก ตัวต่อไป ค่ะ น้องวากิว น้องวากิวไอ้น้องวากิวก็คือ เพิ่งอาบกันไป ขนนุ่มนุ่มฟูมากนี่เลยค่ะ ตัวนี้นี่เป่ายากมาก ตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ 3ของเราแล้วนะคะอ่ะโอเค ไปห้องอื่นบ้าง ต่อไปอีก2ตัวจิ๋วก็คือน้องเทาเทากับน้องชาโคนะคะ ก็เป็นลูกค้าประจำเรา นี่เลยน้องเทาเทา ตัวที่4ไม่ใช่สิตัวที่5อ่ะตัวที่4ตัวที่5นะคะ ก็5ตัวแล้วนะอ่ะไปทัวร์ห้องต่อไป แค่นี้ฉันก็เหนื่อย ฉันรู้สึกเหนื่อยจังเลย ต่อไป ก็จะเป็นสายโหด ต่อไปเป็นสายโหดฮะ สองตัวนี้ น้องบูลลี่และน้องเทอรี่นะคะ ต้องใช้ความไวในการเข้าห้องนิดหนึ่ง เราจะนับ1 2 3 1 2 3โอเค เมื่อกี้ตัวที่เท่าไหร่ละ ตัวที่5แล้วใช่ไหม แล้วก็นี่นะคะ ตัวที่6และตัวที่7ออกยังไงล่ะ1 2 3 4 5อีย ต้องใช้ความไวนิดนึงจะบอกว่าเหนื่อยมาก6ตัวก็กำลังรอกลับบ้านกัน เหนื่อยแต่มีความสุขจริงๆนะคะ เพราะว่าก็ขอบคุณน้องหมาที่มาฝากทุกตัวเลยเนาะ ก็เดี๋ยวขอลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวขอไปอาบน้ำทำอะไรเคลียร์ร่างกายตัวเองก่อนนะคะ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องอะไร อยากให้ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับน้องหมา สามารถคอมเมนต์มาบอกคนใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ จะได้รวบรวมมาทำให้ เพราะว่าเรื่องน้องหมานี่คือปัญหามากมายหลายสิ่งจริง ๆนะคะ ติดตามกันในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นอะไรที่ไม่มีสาระอะไรมาก แต่ก็ bye bye